สวัสดีครับ ชาวไทยมิธทุกท่าน แอดเองครับ เคยได้ยินไหมครับ ที่เขาว่ากันว่ากรุงมอสโกเนี่ยคือศักดิ์ศรีของพญาหมีขาวที่ไม่มีใครกล้าแตะ แต่ดูเหมือนว่าคืนที่ผ่านมาศักดิ์ศรีที่ว่าเนี่ยโดนยูเครนส่งของขวัญชิ้นใหญ่ไปท้าทายถึงหน้าบ้านเลยครับ เรื่องที่แอดจะเล่าวันนี้มันคือของจริงล้วนๆครับ เป็นปฏิบัติการที่บอกเลยว่าไม่สนหน้าอินทร์หน้าพรหมที่จะเปลี่ยนค่ำคืนอันโอ่อ่าของรัสเซีย ให้กลายเป็นคืนแห่งอัปยศที่โลกต้องจดจำ งานนี้ยูเครนเขาคงไม่มีอะไรจะเสียแล้วล่ะครับ และจัดหนักปลุกฝูงโดรนกว่าร้อยชีวิตขึ้นมา ไม่ใช่แค่มาล้างแค้นนะ แอดว่านี่มันคือการส่งสารเยอะหยันกันชัดๆว่า ถึงตัวจะเล็กกว่า แต่ใจมันใหญ่โว้ย พวกมันรวมตัวกันเป็นฝูง บินต่ำเพื่อหลบสายตา โดยมีเป้าหมายเดียวคือมอสโก ไปหยามกันให้ถึงใจกลางบ้านของพญาหมีขาวเลยทีเดียวครับ แล้วก็เป็นเรื่องครับ ระบบป้องกันภัยอากาศที่รัสเซียเคยโอ้อวดว่าดีที่สุดในโลก ก็ได้แต่วิ่งไล่สอยกันจาละวันจ้า เหมือนเล่นเกมยิงเป็ดเลยครับ แต่เป็ดมันดันเยอะเกินไปหน่อย ตูม ตูม เสียงระเบิดดังขึ้นไม่ยั้งจากเมืองหลวงสุดโอ่อ่าของรัสเซีย กลายเป็นสนามเด็กเล่นของโดรนยูเครนไปในพริบตา มีรายงานว่าอาคารหลายแห่งได้รับความเสียหายนะครับ บางแห่งเป็นตึกสูงใจกลางเมืองเลยทีเดียว และที่สำคัญคือสนามบินหลักๆ ต้องระงับเที่ยวบินทั้งหมดชั่วคราว ความโกลาหลที่รัสเซียเคยส่งออกไปให้คนอื่น ตอนนี้ได้กลับมาเยือนถึงถิ่นตัวเองแล้วครับพอฟ้าสางเท่านั้นแหละครับ รัสเซียรีบออกมาโวยวายเลยว่านี่มันการก่อการร้าย เอาก็น่าคิดนะครับ ชาวไทยมิธตอนตัวเองส่งทัพไปบุกบ้านเขาล่ะครับ เรียกว่าอะไร แต่พอโดนสวนกลับมาถึงหน้าบ้านตัวเองแล้ว กลับร้องหาความยุติธรรมซะงั้น ชาวไทยมิธล่ะครับ คิดยังไง งานนี้ใครถูกใครผิดระหว่างคนที่เริ่มก่อนกับคนที่สู้ยิบตาแบบหมาจนตรอก หรือว่าในสงคราม มันไม่มีพระเอกมีแต่ผู้ร้ายกันแน่ คอมเมนต์ถกกันได้เต็มที่เลยครับ แอดรออ่านอยู่นะ